สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ <laughs> พบกับผมนะครับหลังเลนครับ และนี่ก็คือรายการ Most Exclusive ครับ รายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับนักวิจัยและผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจครับผม และวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับ ไปเยี่ยมชมหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่น่าสนใจครับผม ซึ่งหมู่บ้านนี้ครับ ถูกสร้างอยู่ในมหกรรมวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติครั้งนี้ครับผม ซึ่งหมู่บ้านนี้ครับเขาได้รับการขนานนามครับว่าเป็นหมู่บ้านแห่งนวัตกรรม โดย สวทช ครับ หรือว่าสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีครับ หมู่บ้านหมู่บ้านนี้จะมีความน่าสนใจและมีความล้ำสมัยขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชม สวัสดีครับท่านครับผมเอ่อก่อนอื่นเลยครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียนถามถึงเอ่อเรื่องของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติครับ คือหน่วยงานที่ว่าด้วยเรื่องของอะไรครับผม
ครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือเรียกย่อๆว่า
ครับ
สวทช
ครับ
นะครับ สวทช เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์
ครับ
หลักๆของเราคือคือสนับสนุนการวิจัย นะครับ งานวิจัยเราทำตั้งแต่ทางด้านโลหะหรือวัสดุนะครับ
อืม อ่าฮะ
ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์
อืม ครับ
ทางด้านไบโอเทคโนโลยีและก็นาโนเทคโนโลยี
ครับ อืม
แล้วก็ยังมีศูนย์ที่บริหารจัดการเทคโนโลยีนะครับในการที่เอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปถ่ายทอดนะครับ
ครับ อืม
งานอีกส่วนหนึ่งก็เป็นทางด้านพัฒนากำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์
อ่าฮะ
แล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน
อืม
อย่างเช่นเรามีอุทยานวิทยาศาสตร์
อ่าฮะ
นะครับ เรามี software park ซึ่งเป็น
อืม
หน่วยบ่มเพาะนะครับที่จะให้งานทางด้าน
ครับ
ไอ ที เนี่ยได้มีการทำประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นะครับ
อ่าฮะอ๋อแสดงว่าเป็นการพัฒนาสิ่งต่างๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยี
ครับ
อืมแล้วเอ่อในการจัดแสดงในวันนี้ครับผมทางสวทช นำอะไรมาแสดงบ้างครับผมที่น่าสนใจ
ในส่วนของสวทชจริงๆเราร่วมงานสัปดาห์วิทย์มาหลายปีมาโดยตลอดจริงๆแล้วมาโดยตลอดนะครับแล้วก็พัฒนารูปแบบของการจัดงานเพื่อให้
ครับผม อะฮะ อะฮะ
ดึงดูดให้ประชาชนเนี่ยรวมทั้งเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับ
ครับ
มีความตระหนักแล้วก็เรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ว่าเป็นเรื่องที่ง่ายใกล้ตัวนะครับเราพยายามจะเอาเทคโนโลยีต่างๆมาให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งที่เรามาใช้อย่างเทคโนโลยีในคราวนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ
ครับ อะฮะ
เอ อาร์ หรือ Augmented Reality นะครับ
ครับผม คืออะไรครับ เออาร์
ครับ
ครับ
เวลาเราใช้อุปกรณ์สื่อสารนะครับที่เราเรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟน
อะฮะ ครับ
เราเอาเอาซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า เอ อาร์
อะฮะ
ไปถ่ายนะครับมันก็จะ
อืม
ขยายออกมานะครับว่าอาจจะเป็นการ์ตูน
อะฮะ อะฮะ
อาจจะเป็นรูปภาพอาจจะเป็น
อืม
รูปสามมิติขึ้นมาเพื่ออธิบายสิ่งที่เราเกิดขึ้นใกล้ตัวอย่างเช่นพระตำหนักภูพิงที่เราทำงานร่วมด้วยนะครับ
อะฮะ อืม อะฮะ
เวลาเด็กๆไปดูเราก็บอกว่าดอกไม้สวยดี
ครับ
แล้วก็กลับบ้านก็คือเก็บความสวยไว้ในใจแล้วก็กลับบ้านแต่จะไม่รู้รายละเอียดที่อยู่ข้างใน
อืม อะฮะ อืม
ว่าดอกไม้พันธุ์นี้
อะฮะ
มีการผสมพันธุ์มาอย่างไรรายละเอียดต่างๆเป็นไงแต่พอเราใช้
อืม
เอ อาร์ ถ่ายเข้าไปเนี่ย
อะฮะ
ก็จะทำให้มีรายละเอียดของดอกไม้เหล่านี้ขึ้นมา
อืม
หรืออย่างโบราณสถานบางแห่งนะครับ
อะฮะ
ที่อาจจะผุพังไปแล้ว
ครับ
เราก็ไม่เห็นว่าสมัยเดิมเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
เราเอาซอฟต์แวร์ตัวนี้ไปถ่ายก็จะขึ้นมาขึ้นรูปสามมิติให้ดูว่า
อืม
สมัยเดิมสามมิติ
อะฮะ
ของสิ่งปลูกสร้างที่เป็นโบราณสถานเหล่านี้หน้าตาเป็นอย่างไรก็ทำให้เด็กสนใจแล้วก็
อืม อ๋อ ครับ
ค้นคว้าศึกษาเรื่องพวกนี้มากขึ้น
อืมอ๋อมันก็ออกมาในรูปแบบของแอปพลิเคชัน
ครับ
ที่สามารถโหลดแล้วก็เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนต่างๆได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สามารถเอาออกมาใช้ได้เลย
ใช่
โอ้โฮทันสมัยมากๆครับ
งานอื่นๆที่เรามาแสดงก็อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ จุลชีวะ
อะฮะ
จุลชีวะเราก็รู้นะเป็นจุลชีพก็คือ
อะฮะ สิ่งมีชีวิตเล็กๆมากนะครับผม
สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับอาจจะเป็นยีสต์อาจจะเป็นราอาจจะเป็นแบคทีเรียอะไรต่างๆนะครับ
ครับ อืม
เราพยายามให้เห็นว่าในประเทศไทยเนี่ย
อะฮะ
เรามีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าจุลินทรีย์เนี่ยเยอะมากเพราะเรามีความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม อะฮะ
นะครับเราเป็นเขตร้อนชื้น
ครับ
เราเชื่อว่ามีทั่วโลกน่าจะมีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าแต่บ้านเราขณะนี้เราเก็บมามากกว่า
อืม
หกหมื่น
อะฮะ
สายพันธุ์ละนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้เอามาทำอะไร
ครับ
สิ่งเหล่านี้อย่างเช่นเวลาเรากินแหนม
ครับ
ก็มาจากผ่านกระบวนการหมัก ก็มีจุลินทรีย์อยู่ในนั้นนะครับโยเกิร์ตที่เราทานก็มีจุลินทรีย์อยู่ในนั้นจุลินทรีย์บางตัวนี่ทานน้ำมันนะครับ
อืม อะฮะ อะฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามีคราบน้ำมันเราให้จุลินทรีย์เหล่านี้ไปทำหน้าที่ก็คือเขาจะกินคราบน้ำมันแล้วก็ย่อยออกมาเป็นน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์เราก็ใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์เหล่านี้
ครับ อืม อืม อะฮะ
สำหรับเรียกว่าสารกำจัดคราบน้ำมันได้ก็จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม อะฮะ
หรือเราไปใช้ในการปราบศัตรูพืชก็ได้
อืม
โดยไม่ต้องใช้สารเคมีก็ใช้จุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตจัดการสิ่งมีชีวิตกันเอง
อะฮะ อืม
ก็ทำให้รักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมได้อันนี้เป็นประโยชน์ของจุลินทรีย์
อืม อะฮะโอ้โฮน่าสนใจมากๆแล้วอ่าในการจัดครั้งนี้ครับทางสวทชครับมุ่งหวังยังไงบ้างครับในในเนี่ยครับ
ครับ
สัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งนี้
ส่วนหนึ่งก็คือเราทำงานร่วมกับกระทรวงนะครับในการที่จะสร้างความตระหนักทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ ครับ
เราอยากเห็นเด็กและเยาวชน
ครับ
ครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่พาบุตรหลานมา
ครับ
เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเข้าใจว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ง่ายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว
อะฮะ ครับ
จับต้องได้ นะครับถ้าเราศึกษาวิทยาศาสตร์อย่างเต็มที่
ครับ
เราเข้าใจในเรื่องนี้เราก็จะเป็นคนมีเหตุมีผลเราก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจเรื่องต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา
อ่าฮะ ครับ
ว่าควรจะเชื่อหรือไม่ควรจะเชื่อมีเหตุมีผลอย่างไร
อืม
แล้วก็นำไปสู่การสร้างสังคมฐานความรู้ในอนาคต
อ่าฮะ
ถ้าคนไทยทั้งหมดนะครับเป็นคนที่มีเหตุมีผลเป็นสังคมความรู้ผมเชื่อว่าการพัฒนาประเทศก็จะเจริญก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งครับ
อ่าฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆงั้นเอ่อผมขออนุญาตครับณตอนนี้เลยผมอยากจะชมทุกๆมุมของสวทชครับ
ด้วยความยินดีเลยครับ
นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ด้วยเทคโนโลยีบางอย่าง
อ่าฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างเช่น
ครับ
คิว อาร์ code เอ อาร์ code นะคะ Augmented Reality เนี่ยก็จะทำให้จากแค่
อื ม
garden ธรรมดาเนี่ยกลายเป็น smart garden ขึ้นมา
อ่าฮะ ก็ก็จะมีพืชพันธุ์ต่างๆที่บรรจุอยู่ในแอปนี้
ใช่ครับ
แล้วก็มีแอนิเมชันบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของของพืชพันธุ์นั้นก็แสดงว่าเราอยู่ตรงไหนของโลกก็ได้เราก็สามารถมาเที่ยวพระตำหนักภูพิงได้โอ้โหเยี่ยมไปเลยครับผม
ได้ครับ